หมาจรจัดตัวหนึ่ง เดินโซซัดโซเซ่เข้ามาในตลาดสดตอนเช้า มันสูบผอม ดวงตาเศร้าหมอง ผู้คนต่างเมินหน้าหนี บางคนไล่มันไป แต่มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อน้ำใส เธอเห็นแววตาที่แตกต่างในดวงตาของมัน ไม่ใช่ความดุร้าย แต่เป็นความหวัง เธอแอบแบ่งปลาทูย่างให้มันกินอย่างลับๆ ทุกวันเจ้าหมาก็ค่อยๆดีขึ้น แต่มันก็ยังคงเลียแผลที่ขาหลังไม่ยอมหาย วันหนึ่ง น้ำใสสังเกตเห็นสัญลักษณ์แปลกๆ ที่ปลอกคอเก่าๆที่หมาซ่อนไว้ เมื่อลองค้นหาข้อมูล เธอก็แทบไม่เชื่อสายตา สัญลักษณ์นั้นคือตราประจำตระกูลหลวงอัครเทวา ตระกูลขุนนางเก่าแก่ที่หายสาบสูญไปพร้อมสมบัติมหาศาลเมื่อร้อยปีก่อน เจ้าหมาข้างถนนที่ทุกคนดูถูก แท้จริงแล้วคือผู้สืบเชื้อสายจากตระกูลผู้ดีเก่าแก่ ที่กำลังตามหาสมบัติที่ถูกฝังไว้ เพื่อฟื้นฟูวงตระกูล น้ำใสตัดสินใจช่วยเจ้าหมา โดยใช้ความรู้โบราณคดีที่เธอศึกษามา ถอดรหัสเบาะแสที่ซ่อนอยู่ในปลอกคอ และการผจญภัยเพื่อค้นหาสมบัติที่แท้จริง ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อพิสูจน์ว่า หมาข้างถนนตัวนี้คือทายาทที่ถูกลืม และมีค่ามากกว่าที่ใครๆเคยคิด